อาหารเช้าของเราง่ายๆค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย ทานไข่ลวกดีต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานเอาใจคนที่ชื่นชอบเมนูไข่ลวก สูตรไข่ลวกแบบร้านกาแฟ ไข่ลวกแบบมืออาชีพ ลวกไข่แบบไม่ลวกๆ มีเคล็ดลับและวิธีง่ายๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมไข่อุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ปริมาณน้ำคือหัวใจสำคัญในการต้มไข่ลวกนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำ 1 ลิตร และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำ 100 มิลลิลิตรค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ตั้งหม้อแล้วนำน้ำส่วนแรกนะคะ มาต้มให้เดือด ใส่เกลือลงไป ปิดฝารอน้ำเดือดค่ะ น้ำเดือดแล้วเราจะปิดแก๊สทันทีนะคะ และเราจะนำน้ำส่วนที่เหลือเนี่ยเทลงไปค่ะ เพื่อลดอุณหภูมิความร้อนลงนะคะ เสร็จแล้วเจ๊ปานจะค่อยๆหย่อนไข่ลงไปลวกนะคะ เวลาทำไข่ลวกเนี่ยเรามักจะได้เป็นไข่ต้ม เพราะว่าเรายังเปิดแก๊สแล้วก็ให้ความร้อนเนี่ยมันยังระอุอยู่ในน้ำนะคะ มันเลยทำให้ไข่สุกเกินไป แต่ด้วยวิธีไข่ลวกแบบเจ๊ปาน เจ๊ปานจะเติมน้ำที่มีอุณหภูมิห้องนะคะ ลงไปอีกหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดฝารออีกสัก 5 นาทีค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะนำไข่ที่ลวกนะคะ มาแช่ในน้ำเปล่าที่เป็นน้ำเปล่าน้ำเย็นปกติในห้องเลยนะคะ น้ำเย็นจะช่วยลดอุณหภูมิความร้อนของไข่นะคะ ไข่ขาวจะได้ไม่แข็งค่ะ ขั้นตอนนี้ง่ายค่ะเพื่อนๆ ทำแล้วได้เป็นไข่ลวกแน่นอน รอจนกว่าไข่จะคลายความร้อนเปลือกไม่ร้อนแล้วนะคะ ได้เวลาตอกไข่แล้วค่ะเพื่อนๆ มาดูผลงานกันนะคะ ว้าว น่าทานมากๆเลย เห็นไหมคะว่าไข่ขาวจะไม่ติดเปลือกเท่าไหร่ เมนูอาหารเช้าของเราง่ายๆค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลย ทานไข่ลวกดีต่อสุขภาพ มีเศษไข่ขาวติดอยู่ที่เปลือกบ้างก็ใช้ช้อนตักออกมานะคะ ตามภาษาแม่บ้านค่ะเพื่อนๆ เสียดาย ไข่ลวกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมทานกับชากาแฟ เหยาะซอสหน่อยนะคะ เหยาะพริกไทยเพิ่มความหอมอร่อย ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ไข่ลวกมื้อเช้าของเรา สูตรนี้ทำง่ายค่ะ น่าทานมากๆเลย ไข่ขาวไข่แดงนะคะ เป็นไข่ลวกสมใจเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานมื้อเช้าก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ขั้นตอนนี้ง่ายมากค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ